สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการลาพักนะครับ มื้ออื่นนะครับก็จะได้เดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ งานอยู่ร้อยเอ็ด ก็สิไปดักทีมงานอยู่พุ่นละนะครับ มื้อนี้ก็สิเตรียมพร้อมออกเดินทาง ไปตัดผมก่อนครับ ไปโกนหนวด อาการตอนนี้ร่างกายพร้อมแล้วครับ ก็ยังเหลือหวัดน้อยนึงครับ บ่เป็นหยัง หวัดธรรมดา เพราะปกติก็เป็นหวัดซุมื้อนะครับ แต่ร่างกายตอนนี้เริ่มกลับมาประมาณ 99.99% นะครับ <laughs> มื้ออื่นพ้อกันครับ เช้านี้สิไปเฮ็ดธุระให้ผู้เฒ่าอยู่ในอำเภอพุ่นละ ก็สิไปตัดผมนำ โกนหนวดออก เฮ้ย กลับสู่โหมดพระเอกหมอลำแล้ว เป็นโจรมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่น้อง กะอากาศเช้านี้ก็ลม แดดอยู่ครับ แต่ลมเบิ่งพี่น้อง เบิ่งต้นไม้ ลมอยู่บ้านนะครับเช้านี้ โอ้ แม่ก็ไปวัดอยู่ แต่ว่าผมสิไปอำเภอนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจครับ ไปกับน้องน้ำเงินของเรานะครับ ไปอำเภอ ไปพี่น้อง ไปตัดผม ตัดผม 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 ขออยากขับรถจะเข้ากันครับ เดี๋ยวพ้อกัน หมดละ ตัดผมแล้วเนาะ พี่น้อง <laughs> ร้านปิด ตอนนี้มาฮอดร้านแล้ว แต่ว่าร้านตัดผมเพิ่นปิดร้านแหม ผมคือสิไปหาพุ่นละ เข้าไปอีกร้านหนึ่งอยู่ทางอำเภอพะยุงพุ่นละ อุตส่าห์มาฮอดยังดี ร้านปิดพี่น้อง โอเค ไป เฮาไปร้านใหม่ ผมมาตัดผมอย่างคักเลยเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เดินทางกันต่อครับ โอ้ย พี่น้อง ขับรถหาจนเมื่อย พอแล้วครับพี่น้อง พอดีพาเอื้อยมาซื้อของ ไปให้หลานนะครับ ก็เลยแวะผ่านทางก็เลยพาเอื้อยลาวมานำ พี่แอนเป็นลูกพี่ลูกน้อง นี่พอแล้วร้านตัดผม เดี๋ยวขออนุญาตตัดผมก่อน ร้านปิด ส่วนมากเขาเจ้าปิด มื้อนี้วันพุธ เขาเจ้าก็ปิด จักบ่ฮู้เขาเจ้าถือเคล็ดว่า แล้วผมมาตัดได้ซุมื้อ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาพ้อกัน ตัดผมแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตตัดผมก่อน หันทันทัน ตัดผมเรียบร้อยครับพี่น้อง โกนหนวดเรียบร้อยแล้ว กลับสู่โหมดทำงานได้ปกติ มื้ออื่นก็กลับไปเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้อง แต่ยังมาส่งเอื้อย หลานอยู่ไส หลานหลับแล้วบ่ นี่ แล้วคลิปนี้ไปเล่นนำหลานครับ ฮู้ แดดคักครับพี่น้อง อยู่บ้านละออตอนนี้ พรุ่งนี้ครับเจอกันครับ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้นะครับ อยู่ทางทีมงานเฮากับพุ้นละ อยู่ทางอำเภอกุมภวาปีนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะ ลำดวน ยังบ่บาน มันบานมันสิหอม แต่ว่านี่มันยังบ่บาน นี่ กลับมาสู่โหมดพระเอกหมอลำแล้วครับ หลังจากที่เฮากลับมาบ้านแล้วก็ ไว้โหมดทรงโจรนะครับ ตอนนี้ก็ไปตัดผมเรียบร้อย นี่ อันนี้เป็นบ้านของลุงครับ พี่ชายของพ่อนะครับ พอดีว่าสิไปตัดผม ไปซื้อของ เอื้อยเพิ่นสิไป เพิ่นไปส่งของนำ ก็เลยพาเพิ่นไปนำนะครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้กันแล้วกันครับ มื้ออื่นก็สิได้กลับไปเฮ็ดงานปกติแล้วนะครับ สำหรับใครที่ถามหาตั๋น อรรถพล เมื่อคืนก็ <laughs> ไปเห็นคอมเมนต์ในติ๊กต็อก คนลางคนก็ถามว่า ตั๋นลงจากสาวน้อยแล้วเหรอ ทำไมไม่เห็น ผมก็ยังบอกว่าผมอะลงพักนะครับ บ่สบายหมอ โอ้ย มีคนโทรมา เดี๋ยวขออนุญาตรับสายกันนะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ยังนอกเปื้อนตัวแบบนี้ โอ้ย ต้องตัดครับ ก็ได้ไปซื้อขนตามาโหลหนึ่ง ซื้อไว้ ทันไปซื้ออีกรอบนะครับ แล้วก็แป้งอีกครึ่งโหล แล้วก็ โอ้ย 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 แล้วก็เปลสนามนะครับ ซื้อเปลสนาม เพราะว่า มีเปลบางหม่องมันมีหม่องผูก ก็สิได้ไปผูกนะครับ ว่าสิซื้อโดนแล้วล่ะ แต่ว่าลืมตลอดเลยนะครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องไปตัดผมซื่อนี่แหละ ย้านบ่มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง ก็หาคลิปมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมื้อละคลิปหนึ่ง มื้ออื่นจั่งสิได้ถ่ายคลิปหลายนะครับ พอกลับมาพักผ่อนนะฮะ ตัดผมแล้ว นี่ก็สิได้กลับไปเก็บของ เตรียมของนะครับ ซักผงซักผ้าไว้นะครับ คืนนี้ก็สิได้เตรียมของไว้ มื้ออื่นจึงสิได้เดินทางแต่เช้านะครับ พุ้นละ ไปดักอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดพุ้นละ สิได้ให้ลุงไปส่งนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายนะครับ ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่มอบให้นะครับ มื้ออื่นก็สิได้กลับไปสู่โหมดลุยงานคือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยน มันแปรปรวนนะครับ ฝากพี่น้องดูแลสุขภาพนำกันแล้วกันครับ เป็นห่วงเป็นใยครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับ มื้ออื่นพ้อกันครับ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่หวัด ไม่ได้กินยา มียาแก้ไออยู่ คือพกยาไปนำ เพราะปกติตั๋นอรรถพลก็พกยาไปนำอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นภูมิแพ้ก็สิได้กินยาเรื่อย อากาศร้อนครับพี่น้องครับ ดูแลสุขภาพนำกันแล้วกันครับ ลาไปก่อน เดี๋ยวมันยังบ่ครบนาทีเลยนะครับ วันนี้อยู่บ้านลุงนะครับ อีกจักหน่อยมาหาข้าวกินแล้วก็กินยานะครับ แล้วก็เก็บของเตรียมตัวเดินทางมื้ออื่นครับ แต่เช้า พ้อกันครับ อยู่งานครับพี่น้อง ตั๋นอรรถพลกลับสู่เวทีแล้วนะครับ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับ ตัดผมมาค่าย